สวัสดีค่ะ บ้านสวยใหม่กริบหลังนี้อยู่ในโครงการ Land and House สีวลีสันกำแพง ติดถนนสันกำแพงสายเก่า ใกล้เมืองแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ขายขาดทุนถูกกว่าบ้านหลังอื่นในโครงการเกือบล้านเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นของโครงการ ห้าจุดเจ็ดเก้า ล้านถึง หก ล้านบาทขึ้นไป หลังนี้ตัดขายราคาขาดทุน สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งราคาประเมินที่ดินของกรมธนารักษ์สูงถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อตารางวาเลยนะคะ เป็นบ้านในเฟสใหม่อายุบ้านแค่ สอง ปีเท่านั้น เจ้าของซื้อไว้แล้วไม่เคยย้ายเข้ามาอยู่เลยค่ะ ภายในบ้านยังสะอาดเอี่ยมเหมือนซื้อบ้านใหม่จากโครงการ แต่ซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่ากันเกือบล้านเลยค่ะ ที่ดินมีขนาด ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน อายุบ้านเพียง สาม ปีเท่านั้น เจ้าของซื้อไว้แต่ไม่เคยเข้าพักอาศัย ซื้อเป็นเงินสดและต้องการขายในราคาขาดทุนเกือบล้านค่ะ ชั้นบนมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนมาสเตอร์ค่ะ ซึ่งจะมีห้องน้ำส่วนตัว ซึ่งภายในห้องน้ำก็จะติดตั้งชักโครกแบบไฟฟ้าค่ะ ห้องนี้ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลย พื้นที่อาบน้ำจะเป็นตู้แบบกระจก ซึ่งสามารถแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งได้ดี ในห้องนอนนี้ก็จะมีระเบียงฝั่งหน้าบ้านด้วยนะคะ ซึ่งมองออกไปเห็นพื้นที่สวน เขียวขจี สบายตา และหน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันค่ะ ห้องนอนทุกห้องได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้แล้ว และติดวอลเปเปอร์ทุกห้องค่ะ ไฟแสงสว่างเป็นแบบดาวไลท์ พื้นเป็นลามิเนต นี่เป็นห้องนอนห้องที่สอง มีขนาดกว้างๆ อยู่ฝั่งด้านหน้าบ้าน และห้องนี้ติดเครื่องปรับอากาศไว้แล้วค่ะ ทุกพื้นที่ยังคงใหม่ เพราะไม่ผ่านการใช้งานเลยค่ะ ต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่สาม ห้องนี้ก็จะติดเครื่องปรับอากาศไว้แล้วเช่นกัน โดยห้องนอนทั้งสองห้องนี้ก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกัน เป็นห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ซึ่งยังสะอาดเอี่ยมอยู่เลยนะคะ โดยรวมบ้านหลังนี้ยังคงแบบเดิมๆของโครงการทุกประการนะคะ ไม่มีการต่อเติมใดๆเพิ่ม เป็นบ้านมือสองเกรด เอ ที่สวย คุ้มค่า และราคาดีมากที่สุดในตอนนี้ค่ะ ซึ่งสามารถเช็คราคาจากป้ายหน้าโครงการได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ป้ายตอนนี้ ห้าจุดเจ็ดเก้า ล้านค่ะ ชั้นล่างเป็นห้องโถง ห้องรับประทานอาหารที่มีกระจกโดยรอบ แสงสว่างและอากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ ห้องครัวบิวอิน มีเครื่องดูดควัน มีซิงค์ล้างจาน และชั้นวางของตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีประตูด้านหลังเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ซักล้างหลังบ้านค่ะ และห้องครัวยังสามารถจะขยายออกไปพื้นที่ด้านนอกตรงนี้ได้ค่ะ โซนรับประทานอาหารและห้องรับแขกจะติดอยู่กับฝั่งที่เป็นสวนนะคะ และมีประตูเปิดออกไปในสวนได้ค่ะ ชั้นล่างจะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง เป็นห้องน้ำขนาดเล็ก แต่จัดวางพื้นที่ได้ดี ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ บ้านหลังนี้เป็นแบบ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ซึ่งบางหลังในโครงการจะเป็นแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำก็มีค่ะ และก็ขายในราคา ห้า ล้านกว่าบาทเลยนะคะ ส่วนบางหลังที่ขาย สี่ ล้านกว่าบาทนั้นจะเป็นบ้านในเฟสเก่า อายุบ้านประมาณ สิบ ปีค่ะ แต่บ้านที่เรากำลังโชว์อยู่นี้ อายุบ้านแค่ สอง ปี แต่ตัดขายในราคาขาดทุน ถูกที่สุดในโครงการตอนนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีภายใน สีภายนอก ยังคงมีความใหม่ ไม่มีรอย ไม่มีแตกร้าวใดๆ ตามคุณภาพของโครงการ Land and House ค่ะ ซื้อไว้อยู่เองก็คุ้ม เพราะยังเป็นบ้านใหม่ สภาพดี แต่ตัดขายขาดทุนต่ำกว่าโครงการเกือบล้าน หรือจะลงทุนซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้ราคาสูง สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ต่อเดือน ซึ่งผู้เช่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ บ้านสีวลีสันกำแพงเฟสใหม่ เป็นโครงการคุณภาพของ Land and House อยู่ติดถนนสันกำแพงสายเก่า มีรถประจำทางผ่านหน้าหมู่บ้าน ค่าส่วนกลางเดือนละ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ซึ่งตอนนี้เจ้าของจ่ายล่วงหน้าไว้จนถึงเดือนตุลาปี หกเก้า ค่ะ โครงการมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด สิ่งแวดล้อมดี เพื่อนบ้านดี คุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ และยังเป็นทำเลที่ดีที่สุด ใกล้เมืองที่สุดแค่ สอง กิโลเมตร ติดถนนสันกำแพงสายเก่า และใกล้ถนนวงแหวนสมโภช เจ็ดร้อย ปีแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น เส้นทางตรงไปถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง สอง กิโลเมตร ใกล้แมคโคร ใกล้บิ๊กซีดอนจันทร์ ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่สาขาแรกและสาขาที่สองที่กำลังก่อสร้างตรงแยกหนองประทีปค่ะ ทางตรงไปสถานีรถไฟ สาม กิโลเมตร ไปขนส่งอาเขต ห้า กิโลเมตร ไปสะพานนวรัตน์ ประตูท่าแพ ไนท์บาซ่า ตลาดวโรรส แค่ หกเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้เมืองที่สุดเลยค่ะ